สวัสดีครับ เชื่อไหมครับ ถ้าไม่มีบักไหลนะ มันไม่มีวันนี้หรอกนะ พูดได้เลย บักส้นตีนแล้วก็อีห่าตำไหนครับ ที่มาสอนให้มึงขายของ อ้าว กูพูดกูถามมึงเลย บักปลาเข็งคางดำอยู่ไหน บักขายข้าวแกงอยู่ไหน อีแม่นอกไส้อยู่ไหน เอ้า ฮะ ใครสอนมึง ใครสอนมึงขายของ มึงเป็นอาชีพแม่ค้ามาก่อนไหม มึงเคยขายของออนไลน์ไหม บ่ครับ ไปทั่งขี้ซี่มาขายครับ แม่นบ่ ฮะ ไปเอาไม้เศรษฐกิจมาขาย บ่แม่นติ คือจะได้ หรือยังไงในนิทานเรื่องนี้ มันไม่มีความรู้ มันก็แม่นความมัน แม่นความบักไหล แม่นบ่ล่ะ อ้าว ก็ได้ดีแล้วก็ถีบหัวส่งแหละค่ะ คือเดียวกับผู้เป็นพยงพยานก็คือกันแหละค่ะ ใครบอกให้พวกมึงมาเป็นพยาน ใครบอกพวกมึง พวกมึงอยากเด่น อยากดัง อยากออกสื่อ อยากออกข่าวไง นะ ใครบอกพวกมึงมาเป็นพยาน กูไม่ได้บอกพวกมึงนะ มึงจะมาทวงบุญคุณอะไรกับกู พวกหน้าโง่ พุ้นใดครับบัดนี้ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย พวกมึงมาเป็นพยานก็อะไร หวังแค่จะได้ของกับกู มาอยู่เคียงข้างกูเพราะอะไร อยากมีอยู่มีกินไง นั่นไงครับ เป็นเห็นไหมครับ ผลตอบแทนเป็นจั่งใดบัดนี้ <coughs> เป็นจั่งใดบัดนี้ นั่นไง บ่ว่าสิเป็นพยงพยานให้เจ้าของครับ บัดนี้ด่าเขาได้บัดนี้ ไม่พูดอะไรเป็นประโยชน์กับมัน ด่าเขาอีกบัดนี้ ออกมาขู่พยงพยานอีกบัดนี้ แม่นะครับ พี่น้องเอ้ย ถ้าพูดถืกใจเพิ่นไคแน่ครับผม เอ้ย ทั้งย่องทั้งย่อแล้วบัดนี้ เห็นบ่บัดนี้ คักบ่ เบิ่งเอาหั่นล่ะครับนะ บ่อยากเว้าหลายครับผมนะ เอาก็รับเวรรับกรรมไปแล้ว เฮ็ดแต่เขาก็จะได้ก็ได้จังซั่นแหละบัดนี้นะ ทำกับใครก็ได้แบบนั้นแหละครับพี่น้องเอฟซี นะ นี่แหละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งโลดครับผม ถ้าเบิ่งจุดจบโลดครับบัดนี้ นะ เงินบริจาคมันก็อะไรครับ มันก็เปิดรับบริจาคให้บัดนี้ เอ้า เรื่องค้าขายบัดนี้ ย้านบ่ได้เงินบัดนี้ เงินเหลืออยู่ 3,000 มันก็อะไรครับ มันก็เปิด มันก็สอนให้ขายของบัดนี้ เอ้า ลองขายของมึงนู้นนี่ ถ้ามึงมีเงินนี่ เอ้า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมึงนู้นนี่ ต้องซื้อของบัดนี้ ซื้อของบ่ธรรมดา เขาโอนเกินให้อีกบัดนี้ สมมุติว่าซื้อของ 500 1,000 เขาโอนให้ 5,000 พุ้น โอนเป็นหมื่นพุ้น บัดนี้ อ้าว ย้อนไผล่ะบัดนี้ มึงรู้จักเพจ รู้จักเพิดส้นตีนหยังอยู่บ่ แต่เก่าเฮ็ดเป็นบ่ บ่ บ่เป็นหยังเลยค่ะ แต่ก่อนเด้ค่ะ อองอันถังฉีดยาหญ้า กำด้ามบักจก กำด้ามกรีดไม้ อันมีดกรีดยาง นั่นไงครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนี้ตอนนี้นะคะ บ่ได้เว้าถึงเลยค่ะ เรื่องการเกษตรค่ะ โอ้ยนะคะ ไม่จับจอบจับเสียมเหมือนเดิมแล้วค่ะ แล้วก็แหวนบุบค่ะ นะ ใครอยากมาเอามาเอาเลยค่ะ โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC นะ พวกมึงจะมาทำไม พวกมึงจะมาทำไม นะคะ ตอนนั้นเวลานั้นค่ะเนาะ เราก็ยังเสียใจอยู่ค่ะเนาะ จะให้เรามายิ้มได้ยังไง FC ก็มาถ่ายรูปอยู่นั่นแหละค่ะ เรากินข้าวอยู่ค่ะ ข้าวเต็มปากอย่าให้เรายิ้มค่ะ นะ ก็รู้อยู่ใช่ไหมคะเนาะ ใช่ไหม ตอนนั้นเราเสียอะไรไป เราโศกเราเศร้าอยู่ค่ะ พุ้นใดครับพี่น้อง FC นะ ไปด่า FC มาหาก็มาถ่ายรูปให้แต่เขาอีกนะ ส่วนสิเป็นคือเขา พอพระเอกเมียนางเอกบัดนี้ โอ้ย ครับพี่น้อง FC นั่นล่ะ คำช่างตั้มพูดถึงคนสวยมา <laughs> นะครับนะ ตายแล้วครับพี่น้อง FC คนสวยแล้วครับ <laughs> สวยบ่บรรยะบรรยังนะครับ สวยบ่แบ่งไป บ่แบ่งปันไปแล้วครับ สวยเลือกได้ค่ะ ฉันก็บ่ป๋าผัวแล้วค่ะ นะ <laughs> น้ำไม่ไหลทำไงดีงับโลดแล้ว <laughs> ครับพี่น้อง เพิ่นสิซ้ำเพิ่นครับ โขงนี่ <laughs> เรื่องงามเอาที่หนึ่งเลย <laughs> นะ ใส่แว่นตาเข้าไปนี่แฮงคักเลยล่ะบัดนี้ เป้า <laughs> อัปเกรดเข้าไปอีก <laughs> ใส่หมากสี่ตาเข้าไปนี่แม่ บัดนี้ครับ กู้บัดหาน <laughs> นะครับ ขับสี่ประตูยิ้ม เป้า โก้เข้าไปอีกบัดนี้ <laughs> นี่นะคะ แค่ขับสี่ประตูคนก็เหลียวมองแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอา เว้าโลด สิว่าจะได้ก็เว้าโลด อันไผบ่สู้มึงดอก มึงงามหมดที่ทีบนี่น่ะ มึงงามผู้เดียวซะ นะ คำดิ เอ้า ก็งามก็เลือกได้เนาะ อ๋อ ซะก็บ่ป๋าผัวแหละค่ะ นี่นะคะ มันไม่ได้คิดอยากร่ำอยากรวยค่ะ ไม่เป็นผู้นำที่ดีค่ะ
คิวอยู่ 26 คน
โอ้ย นี่ตอนนี้นะคะ ก็กำลังเรียงคิวอยู่นะคะนะ เร็วๆ นะ นะ
ของดีมักไปไวบ่
ของดีมันมักไปเร็วนะคะ ของดีอยู่ไม่นานนะคะ เพิ่นว่า ถ้าไม่เชื่อค่ะ เปิดฝากระโปรงเช็คช่วงล่างได้เลยนะคะ เพิ่นว่า นะ คนเก่าใช้งานน้อย <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC นะ เบิ่งเครื่องบัดคำอันทั้งขี้มูกน้ำตา บัดนี้ครับ ย่อยยำยาง <laughs> ซี่กระดามไปดามมันเนี่ย โอ้ย นะครับ คนเก่าใช้งานน้อย เพิ่นว่าเขามาเบิ่งแล้ว โอ้ย มาเปิดฝากระโปรงเบิ่งแล้วไปก่อนเนอะ <laughs> บ่ได้เว้าจักคำเลยครับ เออ เอามาขับลองอีกก่อนก็ได้ ขับฟรี 3 เดือนพุ้นนะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ เห็นบ่ครับ สิดีปานใดก็ว่าบ่ดีดอกครับพี่น้อง FC ขนาดผัวเซิงกันมา 18 19 ปี มันก็ยังว่าบ่ดีนะครับ พี่น้อง FC ของมันขวงอะนะ เออ นะ <laughs> ว้าย ก็ใส่จนหลวมเลย จนหลวมเลยนะครับเนาะ เอาจนสั่งปลอกมาแต่เมืองนอกพุ้นน่ะ ปลอกเลสครับพี่น้อง <laughs> สั่ง Made in Italy พุ้นได้พัด <laughs> ปลอกสเตนเลสอย่างดีเลยครับ อันนี้ยัดลูกใหญ่กว่าเก่าอีก <laughs> นะครับ รองรับลูกใหญ่ <laughs> ปลอกสเตนเลสอย่างดีนะครับ สั่งมาแต่เมืองนอกพุ้นน่ะ เออ นะ ตอนนี้ก็สิคันน็อตๆ เดี๋ยวแล้วครับ อยากลอง <laughs> โอ้ย ตายนะครับ พี่น้อง FC นะ ไม่อยากจะเชื่อ <laughs> แม่นบ่พี่วีโว <laughs> เอามึงงามซะ มันไปงามดอก มันไปงามลื่นมึงดอกนะ นี่นะคะ สวยเลือกได้ <laughs> เออ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เรียงแถวกันมาค่ะ ตอนนี้ก็นับได้นะคะ 26 คนแล้วค่ะ บ่ นับได้ 26 คนแล้วบ่ล่ะ โอ้ โอ้ย คนสวยเนาะ เขาก็เรียงคิวกันธรรมดาเลยเนาะ <laughs> โอ้ย นะครับเนาะ เออ นะ สิเลือกเอาไผดีนะครับ พี่น้อง เอากดไลค์ด้วยนะ <laughs> ถ้าตอนนี้ยังไม่กด <laughs> เออ โอ้ ตอนนี้นะคะ นะ ของดีมันอยู่ไม่นานนะคะเนาะ บอกแล้วค่ะ ของดีมันอยู่ไม่นานค่ะ จังว่ามันก็ว่าจังนั้นแล้ว <laughs> นะครับ พี่น้อง เออ นะ พี่น้อง FC มันเป็นตาสั่นเด้อนะ 26 คนครับ คิดว่าจังซั่นละ <laughs> เออ โอ้